คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของปัญหาฟันผุนะคะโหเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนเรามีปัญหาของกลิ่นปากค่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการกับปัญหากลิ่นปากกันนะคะ กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับดรมงคลศิลป์บุญเย็นประธานมูลนิธิการแพทย์ทางเลือกเพื่อมะเร็งสวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดีครับ
สวัส
ะ
อาจารย์ครับ
ดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องของฟันผุเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้กลิ่นปากแล้วก็ปัญหาอื่นๆในช่องปากตามมาถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ฟันผุนี่
ครับ
ทำให้อายุสั้น
อ๋อด้วยเหรอคะ
โอ้
ครับ อ้าว ไม่มีฟันแล้วคนจะทานข้าวได้อร่อยไหม
นั่นน่ะสิคะมิน่าอาจารย์อายุยืนมากเพราะอาจารย์ฟันแข็งแรง
อ๋อ ครับ
นะคะ
แล้วอย่างเงี้ยครับสาเหตุหลักๆของฟันผุเกิดขึ้นจากอะไรครับอาจารย์
แบคทีเรีย ย่อยอาหารที่เป็นเศษอาหาร ตกค้างอยู่ในช่องปาก
ค่ะ
อืม
มันจะปล่อยกรดแลคติกออกมา
ครับ
ค่ะ
กรดแลคติกก็จะกัดฟันให้ผุ แล้วก็ฟันก็จะหักร่วงหายไป
อืม
อ
และคือกัดเนี่ยืไม่ได้กัดข้างนอกไงถ้ากัดข้างนอกคือเห็นแต่ถ้ากัดรากฟันข้างในนี่คือยิ่งเรามองไม่
ม ค่ะ
ส่วนใหญ่ข้าง
เห็นเลยนะ ครับ
อ๋อ
ในช่อง
ตรงระหว่างเหงือกอีกทีนึงด้วย
ข้างล่าง ระหว่างช่องเหงือกกับฟัน
ค่ะ
อืม
อันล่างเนี่ย
ค่ะ
อืมคือโดนกัดไปพอกัดไปปุ๊บฟันหลุดฟันแตก
โอ
มันจะหัก
ฟันเสียหาย
้
ครับ
พอ มันคลอดลงมา
ค่ะ
เวลาเรากัดอะไรแข็งๆนี่
ค่ะ
หักป๊อกเลยแตก
แตกเลยโป๊ะเลยเพราะฉะนั้น
โอ้โหอาจารย์
เสีย
เป็นสาเหตุ
คะ
เลย
หลักเลย
แล้วเวลามันมีปัญหาขึ้นมาไปหาคุณหมอฟันปัจจุบันนี่ไม่ได้ถูกๆเลยนะคะ
ไม่ถูก
บางทีนะต้องทนนะคุณเพราะว่าค่ารักษาแพงมากนะคะดังนั้นเราควรจะต้องป้องกันฟันของเราไว้ก่อนใช่ไหมคะ
จริง
ครับ
อาจารย์คะ
รักษาไว้ดีกว่าไปแก้ไขทีหลัง
โอ้แก้มันจะลำบากกว่านะคะ
อืมป้องกันไว้ก่อน
แก้ไขนี่เราใส่รากฟันปลอมนี่นะ
ค่ะ
5-6 หมื่นนะ
ใช่แล้วบางทีไม่ได้เป็นซี่เดียวใช่ไหมคะ
แต่ละซี่นะเป็นทุกซี่
โอ้ออกรถใหม่ได้คันนึงอะคุณก็จะซ่อมเสร็จหมด
ครับ จริง
<laughs> ครับ
ปากนะคะดังนั้นค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์แนะนำตัว Inter Clean ตัวนี้หน่อยค่ะว่าช่วยในเรื่องปัญหาสุขภาพช่องปากของเราได้อย่างไรคะอาจารย์
อินเตอร์คลีนนี่มันเป็น สมุนไพรทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วสมุนไพรที่เราเลือกมาเป็นสมุนไพรรักษาช่องปากทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะ แก้ได้กระทั่ง มีแผลในปาก
อ
ปวด
ืม
อืม
ฟัน
ครับ
ฟันเป็นรำมะนาด พวกนี้ร้อนในพวกนี้แก้ได้หมด
ร้อนในล่ะคะ ดีเลยโอ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น
้
ตัวยาจากการพลู
ค่ะ
อืม
การพลูเป็นตัวนำที่เด่นที่สุดของสมุนไพรในการ
ค่ะ
ดูแลช่องปาก
รักษาฟันครับ
ทำให้ช่องปากสะอาด ลดแบคทีเรียลง ยิ่งลดลงเยอะกลิ่นปากก็จะไม่มี ฟันผุก็จะไม่มี
อา
อ๋อ
ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องบ้วนปาก หลังแปรงฟันตอนเช้าตอนเย็น
ค่ะ
ทั้งวันจะไม่มีกลิ่นปาก
ค่ะ
อืม
ทั้งวันจะไม่มีฟันผุ
ครับ
ไม่มีรำมะนาด
อ๋อ
คุณก็จะมีฟันที่แข็งแรงคู่กับชีวิตคุณตลอดชีวิต
อ่าชอบจริงๆเลยค่ะ
นี่ นี่คือเป็นคุณสมบัติหลักเลยเพราะว่าทำมาจากสมุนไพร
ค่ะ
ครับ
ถึง 3ชนิดด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
และเห็นบอกว่ามีประสิทธิภาพในการที่จะดูดแบคทีเรียที่อยู่ตามซอกฟันลึกๆออกมาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ เทคนิคในการทำเป็นอิมัลชัน
ครับ
ขนาดนาโนเนี่ย มันมีแรงดูดโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ดูดเศษอาหารกับดูด แบคทีเรียในซอกระหว่างเหงือกกับฟัน
กับฟันครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหินปูนเนี่ยมันจะไม่พอกเพิ่ม มันจะถู
อ๋อ
อืม
กลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าคุณใช้อันนี้ติดต่อกันเรื่อยๆนะ
อ๋อ ค่ะ
สุขภาพ ภายในปากจะดีมาก
อ
อ๋
อายุ
ืม
อ
จะยืนฟันจะแข็งแรง
แข็งแรง
ค่ะวิธีการใช้ดีกว่าค่ะอาจารย์คะเราต้องเทแล้วกลั้วไว้ในปากเนี่ยประมาณ เวลาเท่าไหร่คะ
แล้วอมนะ
ค่ะ
อมประมาณ20 ซีซีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ประมาณ30วิถึง1นาทียิ่งนานยิ่งดี
อืม ครับ
อืม
แบคทีเรียยิ่งออกเยอะ
ค่ะ
อืม
กากอาหารออกเยอะ
เป็นภาพอย่างนี้เลยใช่ไหมคะนี่เริ่มต้นก่อนใช้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ฟันสะอาด ครับ ใช่ มันจะเป็นน้ำนม
ค่ะ
ครับ
แต่พอเราบ้วนปั๊บมันก็จะดูดเอาพวกคราบเศษอาหารกับแบคทีเรียออกมาเป็นยวง
นี่อย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
อือหื
ครับเป็นยวงเลย
อ
คือจับตัวเป็นก้อนของพวกเศษอาหารสิ่งสกปรกแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ตามซอกฟันออกมาพอบ้วนออกมาคือสังเกตเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
สังเกตจากโถที่ขาวๆนะ
ค่ะ
ครับ
ที่บ้วนออกมา
จะเป็นยวงออกมา
อ
เออเป็นแบบ
คุณจะ
ืม
สีแบบเข้ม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 แดงแดงน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้เลยนะคะ
ตกใจ ใช่ใช่
ครับ
ครับ
ดังนั้นอย่าเก็บเอาไว้นะคะพวกคราบพวกนี้นะคะเรามาพูดถึงโปรโมชั่นกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นน่าสนใจจริงๆนะคะกับซื้อ3แถม2คุณผู้ชมรับไปเลย5ขวดนะคะในราคาเพียง 1,050 บาทค่ะหรือว่าจะเป็นเซตเล็กนะคะ2แถม1ค่ะในราคาเพียง700 บาทปกติ1ขวดราคา350 บาทแล้ว1ขวดนี่ก็ใช้ได้นานเลยทีเดียวดิฉันใช้คนเดียวเนี่ยประมาณ1เดือนนะคะคุ้มมากๆ5ขวดนะคะ3แถม2ในราคาเพียง
ครับ อืม
1,050 บาทและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะส่งฟรีทั่วประเทศราคานี้เราไม่ได้บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะสแกน QR Code เลยค่ะ
เหมาะในการนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
เนี่ยแหละค่ะ
อืมใช่เพราะว่าผู้ใหญ่น่าจะชื่นชอบอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
ครับ
สมุนไพรด้วยและที่สำคัญคือเวลาที่เขาบ้วนเข้าไปเนี่ยคือเป็นสมุนไพรแท้100%ไงเรื่องของความปลอดภัยสารเคมีนี่ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากไว้เลยปีใหม่ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะใครยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะซื้ออะไรไปฝากผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพนะคะนำไปเลยน้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะคะรับรองว่าผู้ใหญ่ชอบแน่นอน
ใช่ ถูกใจมาก
ถูกใจแน่นอนนะคะ
อืม
นะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา
ครับ
ถูกใจมาก
ถูกใจแน่นอน
คุณพ่อคุณแม่หนูชอบแหละคนหนึ่งชอบจริงๆสั่งแล้วสั่งอีกนะคะอาย้ำโปรโมชั่นกันหน่อยนะคะ3แถม2ค่ะในราคาเพียง
ๆครับ ครับ
1,050 บาทนะคะคุณผู้ชมรับไปเลยเต็มๆ5ขวด 1,050 บาทหรือว่าเซตเล็กนะคะ2แถม1ในราคาเพียง700 บาทโทรเข้ามา 0853458833 0853458844 หรือว่าจะสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอนี้ได้อย่างแม่นยำที่สุดสั่งซื้อกันมาได้เลยปีใหม่นี้หาของขวัญพิเศษให้กับคนที่คุณรักกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วนะครับที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลในช่องปากเพราะว่าถ้าเรามีกลิ่นปากที่สะอาดสดชื่นเวลาที่เราจะไปพูดคุยก็มั่นใจมากยิ่ง
ค่ะ
มั่นใจมาก
ขึ้นด้วย
ใช่แล้วนะคะ
และฟันก็จะอยู่คู่กับเราแข็งแรงแบบนี้ไปจนตลอดชีวิตของเราเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมและก็เราสองคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการ 5 เช้าเม้าท์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ